สวัสดีครับ Wolfper Bike รับซื้อมอเตอร์ไซค์ให้ราคาสูง โอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นหน้างานเลยนะครับผม คุณได้รับเงินก่อนถึงจะปล่อยรถสบายใจหายห่วง มีเอกสารไปให้เซ็นถึงที่นะครับผมถึงหน้าบ้านเลยไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยก็ตามเราไปรับซื้อถึงที่นี่ครับรถเข้าใหม่มากมายเลยนะครับผมมากันเรื่อยๆนะครับเรารับซื้อให้ราคาสูงจริงๆ และก็ไม่ได้มีหักค่าใช้จ่ายใดๆเลยทั้งสิ้นนะครับผมนะใครอยากจะขายรถนะครับใครอยากจะใช้เงินด่วนเงินไวเราไปถึงที่แป๊บเดียวครับต่อให้อยู่สุไหงโกลกเราก็ไปถึงนะครับวัน2วันเรียบร้อยเลยนะฮะภายใน1วันด้วยซ้ำนะครับถ้านับเอาจริงๆเนี่ยนะฮะนัดวันนี้พรุ่งนี้เรามีคนไปหน้างานเลยนะครับผมฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับใครที่จะหารถมอเตอร์ไซค์เอาไว้ใช้งานสักคันหนึ่งนะครับเรารายงานจริงตามสภาพตามตรงเลยนะครับไมล์แท้ทุกคันนะครับผมตรวจเช็ค 20 จุดจากทาง Wolfper Bike ระบบไฟระบบเบรกระบบขับเคลื่อนแบตเตอรี่เราตรวจเช็คให้หมดนะครับและถ่ายของเหลวให้ทุกคันไม่มีข้อยกเว้นนะครับถ่ายให้ทุกคันเอาไปใช้งานได้เลยทันทีนะครับผมฝากติดตาม Wolfper Bike กันไว้ด้วยนะฮะมีรถให้เลือกสรรมากมายมาเรื่อยๆรถถูกที่ไหนก็มีแต่ถ้ารถดีมีคุณภาพรายงานตรงต้องที่ Wolfper Bike สบายใจหายห่วงซื้อรถไม่เป็นไม่เป็นไรให้ Wolfper Bike ดูแลจัดการให้คุณได้นะครับวันนี้ไปชมกันดีกว่าว่ามีรถสวยๆอะไรยังไงกันบ้างนะครับ
Suzuki GD110 นะครับผมตัวนี้ปี 2019 แท้เลยนะฮะจดปี 63 เลยนะ วิ่ง 3,000 โลนี่ไปขนมาจากภูเก็ตนะครับบอกแล้วนะฮะว่ารับซื้อทั่วประเทศไทยนะครับผมคันนี้ไม่ใช่รถ restore นะคุณผู้ชมนะ อันนี้กราบขออภัยล่วงหน้าเลย คันนี้ราคาแรงแน่นอนนะครับผมแต่ว่าก็ยังถูกกว่าหลายคันในกลุ่มนะครับอ่ะโอเค คันนี้นะครับผมไม่ใช่รถ restore เป็น 3,000 โลแท้รถบ้านมือเดียว มี book service มีสมุดรับประกันด้วยนะครับ เดิมๆนะฮะสภาพสวยมากๆนะครับผมล้อนะฮะเดิมๆหมดนะครับผมเบรกหน้าหลังเนี่ยเป็นดรัมเบรกนะครับแข้งเครื่องสวยใสนะฮะไม่เคยผ่าเครื่องมาแต่อย่างใดนะครับรถ 3,000 โลแท้นะครับแผ่นเพลทอะไรพวกนี้อยู่ครบเลยนะฮะสติกเกอร์เดิมโรงงานนะครับผมอันนี้ไม่มีการแปะลอกมาใหม่นะฮะสภาพโดยรวมถือว่าดีใช้ได้เลยนะครับนี่เป็นตรงนี้ล้างแล้วลอกไปหน่อยนึงแต่มันคือสติกเกอร์มอกเดิมนะครับ stopper คมๆเลยนะฮะนี่ส่องให้ดูไม่มีหักไม่มีบิ่นไม่มีเชื่อมนะครับแต่เดิมแคร้งเดิมนะครับสภาพค่อนข้างสวยอ่ะ คันเกียร์ของเขาเนี่ยจะเป็นคันเกียร์แบบเหมือนเวฟแต่มีคลัตช์มือ ซึ่งคลัตช์มือของเขาเนี่ยนุ่มมากนะครับคุณผู้ชมไม่ต้องกังวลเลยนะฮะขี่ได้ขี่สบายแน่นอนถังน้ำมันเป็นโลหะจุน้ำมันได้เยอะมีก๊อกสำรองนะครับตัวนี้จะเป็นคลาสสิกนะฮะก็คือจะมีถังสำรองหรือว่าก๊อกสำรองนะครับผมก๊อก2เรียกก๊อก2ก็ได้นะฮะคาร์บูเรเตอร์อะไรพวกนี้นะฮะคือยังสวยยังใหม่แข้งยังสวยยังใหม่นะครับผมใช้น้ำมันหมดแล้วนะครับก็บิดลงมาเป็นก๊อก2นะครับใช้งานได้ต่อนะอ่ะโอเคนะครับผมโช้คเป็นโช้คคู่นะฮะบางคนเรียกคันนี้ว่ารถขนแก๊สนะครับเพราะว่าทรงมันเหมือนรถขนแก๊สนะฮะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมนะฮะวิธีการ subscribe นะครับผมอันนี้คือหน้าช่องของผมนะฮะจริงๆคุณเข้า YouTube เนี่ยคุณสามารถเลือกนะครับนี่ฮะเลือกนะฮะแล้วกดพิมพ์ว่า Wolfper Bike บนนี้นะครับมันก็จะขึ้นมาแบบนี้เข้าไปภายในช่องนะครับก็จะขึ้นมาหน้า interface แบบนี้นะครับให้คุณกดติดตามนะฮะกดติดตามแล้วเนี่ยกดเลือกลงมานะครับจะสามารถแจ้งว่าให้แจ้งเตือนทั้งหมดนะครับผม ก็จะไม่พลาดการติดตามนะครับกับรถที่ช่องนะฮะรถที่ช่องมาเรื่อยๆนะครับผมนะก็ทุกคันจบค่อนข้างไวลูกค้าค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นวิธีนี้นะฮะมันจะทำให้ระบบของ YouTube เนี่ยไปแจ้งเตือนคุณได้ไวมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ในส่วนของการ add ไลน์นะครับคุณผู้ชมเราจะเลือกไปที่ ID Line นะครับสมมุติผมย้อนกลับไปเลยนะครับว่า ไปสู่หน้าแรกเลยหน้าหลักนะครับผมคุณสามารถเลือกเข้าตรงเพิ่มเพื่อนนะครับตรงที่เป็นสัญลักษณ์รูปคนนะฮะเป็นบวกนะครับแล้วก็กดเลือกค้นหามีให้เลือก2อย่างอย่าเพิ่มด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะครับให้เพิ่มด้วย ID Line นะครับผมคุณแค่พิมพ์ at นะครับผม นะ at แบบนี้ตัวสัญลักษณ์แบบนี้นะครับแล้วก็ตามด้วย W635 แค่นี้นะครับแล้วกดแว่นขยายทางด้านขวานะครับก็จะขึ้นแบบนี้คุณก็กดเพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับอันนี้เขาเพิ่มเพื่อนแล้วมันก็จะขึ้นเป็นแบบนี้นะครับผม
นี่ เอาจริงๆนะมันออกมาในแบบเชิงพาณิชย์เป็นหลักนะครับคือขนของหนักๆได้โช้คคู่แข็งแรงตะแกรงที่ให้มานี่ยังอึดถึกเลยนะครับซูซูกิใครๆก็รู้อยู่แล้วว่าถึกขนาดไหนนะฮะแต่จะซ้อน2ก็ได้หรือว่าจะใช้เป็นเชิงแบบคาเฟ่แต่งสวยก็ทำได้นะครับผมมีสตาร์ทเท้ามาให้ด้วยนะเขายังไม่ให้ยังไม่ตัดทิ้งไปนะครับตัวนี้ดีมากๆนะครับเกิดแบตเตอรี่อ่อนพอด้วยความที่มันเป็นคาร์บูเรเตอร์เนี่ยใช้สตาร์ทเท้ามันสตาร์ทติดได้นะครับไม่ยากเลยด้วยนะนี่ mark เดิมหัวน็อตยังอยู่เลยนะครับสีฟ้าๆเนี่ยนะฮะขอท่อเดิมโรงงานนะครับผมนะไม่มีการดัดแปลงนะครับ mark เดิมสีฟ้ายังอยู่ครับผมนี่พวกแบบปลอกสายไฟอันนี้คือเดิมโรงงานทั้งหมดแล้วล้อสภาพอย่างสวยครับคุณผู้ชมครับยางหลังเหมือนจะมีการเปลี่ยนมาหน่อยนะครับผมก็โดยหลักโดยรวมแล้วรถคันนี้เดิมทั้งคันเลยสภาพเครื่องอย่างสดเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าเครื่องเป็นยังไงกันบ้างเบาะเดิมๆโรงงานนั่งสบายอยู่แล้วนะครับผมจับถ้อยเสียให้ดูเครื่องเย็นๆนะครับมา เดี๋ยวมาสตาร์ทกันหน่อยนะฮะ ปึ๊บนี่ไฟบอกเกียร์ก็มีด้วยนะแล้วก็มีสวิตช์ off run ในกรณีที่อากาศเย็นหรือว่าไม่ได้สตาร์ทนานตรงนี้บิดลงมาโช้คช่วยได้เพราะว่ามันจะไม่แบบติดชึ่งติดชึ่งแบบหัวฉีดนะอ่ะโอเคมาสตาร์ทกัน นี่อันนี้ติดทีเดียวติดยังไม่ต้องโช้คนะครับตัวนี้เครื่องมันสดมากจริงๆนะฮะแต่ถ้าเกิดอากาศเย็นหรือจอดไว้หลายวันน่ะคุณผู้ชมโช้คหน่อยก็ดีนะครับอันนี้พอดีเพิ่งไปขี่ test มาด้วยนะครับผมได้ประมาณช่วงเช้าๆนะนี่บ่ายๆแล้วนะอันนี้ขนาดทิ้งมาหลายชั่วโมงแล้วนะครับทีเดียวยังติดอยู่เลยเนาะโอเค ตัวหนังสือยังคม feeling การกดนะครับ นุ่มนวลนี่สวิตช์นุ่มนวลนะครับสวิตช์ off run ใช้งานได้นะมีไฟเลี้ยวแยกส่วนด้วยเป็นไงนี่ขนาด GD 110 นะ รถไม่ได้แพงอะไรเลยนะครับ ให้ไฟเลี้ยวแยกส่วนมาชัดเจนนะครับผมไฟสูงไฟต่ำไฟบอกเกียร์มีบทนะไฟบอกเกียร์หมายถึงว่าเกียร์ว่างนะครับผมอ่ะเราก็ลองเข้าเกียร์หนึ่งกันหน่อยนี่ไฟบอกเกียร์ก็มีนะครับเกียร์2เกียร์3เกียร์4นะครับมีหมดเลยบอกหมดเลย4 3 2 1โอ้โหอันนี้แจ๋วนะครับอ่ะผมกำคลัตช์ค้างเอาไว้นะเมื่อกี้เนาะมันเลยไม่ดับนะมาดูควันขาวมีบ้างไหมนะบิดคันเร่งโชว์ก่อน ไม่มีวอดไม่มีดับนะครับ นี่ควันขาวไม่มีโอ้โหเครื่องสดมากนะครับผมนะขออนุญาตดับเครื่องด้วยสวิตช์ off run กระจกยังเป็นกระจกเดิมเลยครับคุณผู้ชมคิดดูนะฮะเดิมทั้งคันจริงๆมีสิ่งที่เราเปลี่ยนไปให้เพิ่มเติมนั่นคือปลอกแฮนด์เพราะว่าปลอกแฮนด์เดิมนะฮะมันเริ่มแข็งกระด้างแล้วนะครับเราก็เปลี่ยนของใหม่ให้เลยใช้กันยาวๆได้เลยมีกล่องหลังมาให้อีกหนึ่งอันใส่สัมภาระได้นะครับผมใส่เล่มเอาไว้ให้ในนี้แล้วนะครับมาคุยกันเรื่องราคากันดีกว่านะครับผมตัวนี้นะฮะเติมน้ำมัน9195 9195โซฮอลได้ E20 ไม่ได้นะครับคุณผู้ชมคาร์บูเรเตอร์นะหรือถ้าจะได้คุณผู้ชมต้องไปจูนก่อนให้เรียบร้อยนะครับผมนะแต่เดิมๆนะครับไม่แนะนำนะครับผม E20 นะอัตราบริโภคน้ำมันคันนี้มีคนทำได้แบบ 40-50 โลลิตรเลยนะซึ่งมันเหลือเชื่อมากๆคุณผู้ชมแต่มันเป็นอย่างนี้หลายๆคนลองไปดูในกลุ่มกันดูนะครับเพราะว่า เนื่องด้วยมันเป็น110 ซีซีเนาะเซตมาให้แบบว่าประหยัดน้ำมันนะครับใครที่ขี่ทางไกลหรือว่ามีสัมภาระเยอะนะฮะใช้ในเชิงพาณิชย์เนี่ยคุ้มค่ามากๆนะครับผมนะคุยกันเรื่องราคากันตัวนี้นะฮะถ้าเป็น restore เราขายกันอยู่เกือบ 30,000 นะครับแต่ตัวนี้ 3,000 โลแท้แล้วปี 2019 แท้ๆเลยปี 63 รถบ้านมือเดียว book service อะไรมีครบหมดใครที่หารถแท้เก็บเนี่ยนะฮะต้องคันนี้เลยสภาพน้องๆป้ายแดงนะครับ 33,900 บาทนะครับผมราคานี้รวมส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดใกล้เคียงเหนือใต้ออกตกส่งได้ทั้งนั้นอยู่จังหวัดอะไรโทรมาคุยกันได้เลยนะครับ 33,900 กรุงเทพปริมณฑลอยุธยาปทุมธานีฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะฮะอยู่โคราชชลบุรีคิดค่าส่งอยู่แค่500 บาทนะครับส่วนจังหวัดอะไรอื่นๆโทรมาคุยกันได้นะครับค่าส่งไม่แพงเลยทีเดียวนะฮะทักไลน์มาได้นะครับสำหรับใครที่อยากจะขายรถเรารับซื้อให้ราคาสูงโอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นไม่ต้องรออนุมัติอย่าเพิ่งขายใครถ้าคุณยังไม่ได้เช็คราคากับ Wolfper Bike รับรองจะไม่ผิดหวังแน่นอนเราให้ราคาสูงและโอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นเลยไม่ต้องรออนุมัตินะครับมีเล่มพร้อมรถสวยโอนเลยไม่ต้องยุ่งยากบ้านๆแบบนี้เลยนะครับผมเรื่องการซื้อเข้าเรื่องการจัดส่งผ่านไปบริการที่2ตรวจเช็คสกรีน 20 จุดระบบไฟระบบเบรกระบบขับเคลื่อนและแบตเตอรี่เท่านั้นไม่พอนี่เราเปลี่ยนปลอกแฮนด์ให้ถ่ายน้ำมันเครื่องให้ตรวจเช็คแบตเตอรี่อะไรพวกนี้ให้เสร็จสรรพเลยนะครับตัวนี้เปลี่ยนแบตเตอรี่มาให้ใหม่ด้วยนะเพราะว่ารถสายจอดนะครับผมไม่ไว้ใจเปลี่ยนให้ไปเลยดีกว่าใช้ยาวๆกันไปเลยนะครับผม แล้วก็บริการที่3เรารับประกันตัวเครื่องยนต์ต่างหากจากทาง Wolfper Bike เอง 1 เดือนแบบไม่จำกัดระยะทางจะวิ่งพันโลหมื่นโลแสนโลก็ไม่เกี่ยงกันรับประกันเครื่องยนต์มีปัญหาอะไรเอาเข้ามาสวิตได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียว3บริการนี้ให้ไปในราคาแค่ 13,900 บาท ผมเห็นคันนึงนะ วิ่งประมาณ 5,000 โลนะ ขายอยู่ 35 ไม่ใช่ลายใหม่ด้วยนะครับ ตัวนี้ลายใหม่แล้วนะ แล้วเป็นสีขาว อาชาม้าขาวขี่ไปที่ไหนก็เท่ คุณดูดิ มุมเนี้ย ถ่ายตอนไปจิบกาแฟยังไงก็หล่อครับผมคันนี้นะอมตะแน่นอนบางคนเอาไปทำ custom นะอย่างสวยเลยนะครับ แล้วมัน service ง่ายดูแลง่ายมันมือแบบ simple อ่ะช่างที่ไหนก็ทำได้อ่ะคาร์บูเรเตอร์จะแปลงจะใส่นู่นนี่นั่นแฮนด์คุณจะใส่ทรงไหนอะไรยังไงก็ได้หมด หรือใครจะอนุรักษ์นิยมจะใช้แบบเดิมๆแบบคันนี้นะครับก็แจ๋วนะครับผมนะอ่ะโอเคนะฮะมีคันเดียวนะครับหากว่าจะหาแบบนี้ได้ยากนะ บอกเลยครับว่าจบไวแน่นอนนะครับผมคันนี้ผมกะว่าจะเอาไว้ขี่เองด้วยนะทีแรกนะครับผมบอกได้เลยว่าระดับที่ผมอยากได้ไว้ขี่เองเนี่ยจบไวทุกคันนะดูอย่างเวสป้าคันนั้นดิไม่มีโอกาสให้ผมได้ไปขี่เล่นเลยนะครับลงปุ๊บไปปั๊บทันทีเลยนะฮะโอเคนะครับผมใครที่หาคันนี้อยากได้ GD110 นะครับโทรมาได้ที่ 064-6363-635 064-6363-635 จองก่อนได้ก่อนช้าอดแน่นอนบางที 10-20 นาทีไปเรียบร้อยแล้ว แล้วคันนี้อยาก turn รถมีรถอยากจะขายอยากจะ turn อยากจะลดไซส์อยากจะเพิ่มขนาด หรืออยากจะได้ความใหม่นะครับผมทักไลน์สแกน QR code ง่ายๆมาได้เลยเราแปะ QR code ไว้ให้แล้ว หรือจะ ID Line @W635 มี @ นำหน้านะ @W635 ง่ายๆแค่นี้เลยนะครับ add มาได้เลยนะฮะเรารับซื้อให้ราคาสูง อย่าเพิ่งขายใครถ้าคุณยังไม่ได้เช็คราคากับ Wolfper Bike นะครับ วันนี้ลากันไปเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ